สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่11ศึกษาแนวทางพัฒนาสินค้าเกษตรที่มีศักยภาพเพื่อทดแทนการผลิตในพื้นที่ไม่เหมาะสมถั่วลิสงในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีถั่วลิสงเป็นพืชทางเลือกที่มีศักยภาพสามารถปลูกได้ตลอดทั้งปีช่วยปรับปรุงบำรุงดินตัดวงจรศัตรูพืชและสร้างรายได้ให้เกษตรกรปัจจุบัน เกษตรกรได้พบปลูกถั่วลิสงกันอย่างแพร่หลายทั่วทุกภาคของประเทศมีแหล่งปลูกที่สําคัญอยู่ในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งผลผลิตสามารถนํามาบริโภคได้ทั้งในรูปของฝักสดและแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆจากการลงพื้นที่สํารวจข้อมูลพบว่าด้านต้นทุนและผลตอบแทนของเกษตรกรจังหวัดอุบลราชธานีเกษตรกรมีต้นทุนรวมในการผลิตถั่วลิสงสูงกว่าข้าวนาปรัง 1,153.13บาทต่อไร่มีผลตอบแทนสูงกว่าข้าวนาปรัง1,158.09บาทต่อไร่และมีผลตอบแทนสุทธิสูงกว่าข้าวนาปรัง4.96บาทต่อไร่ด้านการตลาดจังหวัดอุบลราชธานีผลผลิตถั่วลิสงที่ผลิตได้ส่วนใหญ่ร้อยละ80ของผลผลิตทั้งหมดเกษตรกรจะนำไปต้มสุกเพื่อจำหน่ายเองในตลาดชุมชนตลาดนัดในพืธธ้นที่ ร้อยละาจำหน่ายให้พ่อค้าคนกลางรวบรวมในจังหวัดมารับซื้อนแปลงเกษตรและจำหน่ายให้ผู้บริโภคผ่านตลาดค้าส่งสำหรับร้อยละ4.5เกษตรกรจำหน่ายให้ผู้ประกอบการแปรรูปในพื้นที่เช่นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนและกลุ่มแม่บ้านในชุมชนที่แปรรูปเป็นถั่วลิสงขัาวทรายและผลิตภัณฑ์ต่างๆเพื่อส่งต่อไปยังรายค้าปลีกทั้งในและต่างจังหวัดและอีกร้อยละ0.5 เกษตรกรจะเก็บไว้ทําพันธ์ุในรอบการผลิตต่อไปปัจจุบันสามารถรวบรวมได้35ตันต่อปีโดยมีแนวโน้มความต้องการรับซื้อไม่จำกัดสำหรับแนวทางการพัฒนาสินค้าเกษตรทางเลือกที่มีศักยภาพทวลริสงเกี่ยวกับกระบวนการจัดการสินค้าตลอดห่วงโซ่อุปทาน Supply Chain Management มีดังนี้การวางแผนโดยการส่งเสริมและสนับสนุนให้เกษตรกรเกิดการรวมกลุ่ม สร้างเครือข่ายระวางกลุ่มผู้ผลิตและกลุ่มจำน่ายผลผลิตรวมถึงการบริหารจัดการกลุ่มที่มีประสิทธิภาพส่งเสริมการจัดตั้งศูนย์เมล็ดพันธุวลิสงในชุมชนผ่านกลุ่มแปลงใหญ่หรือกลุ่มวิสาหกิจเพื่อเป็นศูนย์กลางในการผลิตเมล็ดพันธุ์คุณภาพดีที่เหมาะสมกับพื้นที่และกระจายเมล็ดพันธุ์เข้าสู่ระบบการผลิตของเกษตรกรและส่งเสริมองค์ความรู้ด้านการผลิตการจัดการหลังการเก็บเกี่ยวการใช้เทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัย และการเข้าถึงแหล่งข้อมูลของเกษตรกรโดยมุ่งเน้นการลดต้นทุนการผลิตและการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตรวมถึงการแปลรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าการจัดหาโดยการส่งเสริมการปลูกถั่วลิสงในฤดูฝนเพื่อใช้เป็นมเมล็ดพันธุ์ในฤดูแลง้งและเก็บมเมล็ดพันธุ์ในฤดูแลง้งไว้ใช้ในฤดูฝนหรือรัฐทำหน้าที่เชื่อมโยงระหว่างกลุมลมนนลกกล่มที่ผลิตมเมล็ดพันธุ์ในฤดูแล้งกับกลุ่มที่ผลิตเมล็ดพันธุ์ในฤดูฝน วิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีนวัตกรรมการปรับปรุงเมล็ดพันธุัวลิสงให้มีความทนทานต่อโรคและแมลงศัตรูพืชและส่งเสริมการปลูก่วลิสงให้มากขึ้นและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของตลาดและการทำสัญญาซื้อขายล่วงหน้าโดยการประกันร,ราคาซื้อขายผล,ผลผลิตแบบช่วงการผลิตโดยการสนับสนุนแหล่งน้ำและระบบการให้น้ำ วางแผนการใช้น้ำให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่รวมทั้งสนับสนุนระบบการสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์จากแหล่งน้ำบาดาลเพื่อให้เกษตรกรมีปริมาณน้ำเพียงพอในการดูแลรักษาผลผลิตได้ตลอดทั้งปีการพัฒนาการผลิตให้มีคุณภาพและได้รับรองมาตรฐานออแกนิกหรือ GAP เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าผลผลิตเชื่อมโยงไปสู่การจัดการหลังการเก็บเกี่ยวและส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาการแปรรูปถั่ลิสง เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตการจำหน่ายและการจัดส่งโดยการส่งเสริมให้เกษตรกรเข้าถึงแหล่งตลาดโดยตรงและแน่นอนการจำหน่ายผลผลิตผ่านช่องทางออนไลน์พัฒนากลุ่มเกษตรกรให้เพิ่มบทบาทด้านกิจกรรมการตลาดให้มากขึ้นดำเนินการเป็นคนกลางในการรวบรวมซื้อขายผลผลิตและส่งเสริมให้เกษตรกรส่งผลผลิตเข้าสหกรณ์หรือกลุ่มสหกรณ์เพื่อกระจายผลผลิตไปยังตลาดต่าง รวมถึงส่งเสริมการประกันราคาถั่วลิสงเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับเกษตรกรการส่งคืนเนื่องจากผู้ประกอบการและพ่อค้าคนกลางรวบรวมที่เข้ามารับซื้อจะรับซื้อผลผลิตเกรดค้าโดยไม่มีการคัดเกรดซึ่งผลผลิตที่รับซื้อสามารถนำไปใช้ประโยชน์และจำหน่ายได้ทั้งหมดจึงไม่มีการส่งคืนผลผลิต